บ้าบอลไทย
วันนี้ทีมชาติไทยชุดใหญ่จะทำศึกกระชับมิตรกับทีมชาติเลบานอนในสัปดาห์ฟีฟ่าเดย์และวันที่ 17 ก็จะพบกับทีมชาติลาว พี่เป้าก็เห็นว่าหลายๆช่องก็ออกมาเดาใจการจัดผู้เล่น 11 คนแรกของมาซาทาดะอิชิอิกันมากมาย ว่าจะมีการลองผู้เล่นแบบไหนจะมีการปรับตำแหน่งอย่างไรเมื่อเควินดีรมรำถอนตัวออกไป เดี๋ยวพี่เป้าจะมาฟันธงการจัดชุดผู้เล่น 11 ตัวจริงในนัดแรกนี้ที่จะพบกับทีมชาติเลบานอน ตำแหน่งผู้รักษาประตูแน่นอนถ้าตัวเลือกมาแบบนี้ ก็ต้องเลือกสรานนท์อนุอินนะครับจากบีจีปทุมยูไนเต็ดเป็นคนแรกซึ่งก็กำลังโชว์ผลงานได้ดีกับต้นสังกัดอยู่ในขณะนี้แผงกองหลัง2เซนเตอร์ ตัวหลัก ในนาทีนี้ก็จะเป็นเอเลียสดอเลาะ ในนัดนี้ก็ต้องจับคู่กับสุพรรณทองสง ที่พี่เป้าไม่เลือกพรรษาเพราะ ความสดกว่าของสุพรรณ เลยให้ออกสตาร์ทก่อน แบ็คขวาเบอร์หนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็จะต้องเป็นนิโคลัสมิเคลสัน แบ็คซ้ายเนี่ยปัญหาจริงๆครับในตอนนี้จะหาตัวแทนของธีรทร อย่างเควินดีรมรำก็ดันมาเจ็บต้องถอนตัว แต่ก็ยังมีทิตาธรอักษรศรีจากอุทัยธานี FC นะครับที่มาสระเลือกเข้ามานะครับและ ก็ถือว่าฟอร์มดีในระดับหนึ่งกับสโมสร ให้ต้องเลือกกันระหว่างทิตาธรกับวันชัยนะครับที่ พี่เป้าก็ขอเลือกทิตาธรก่อนนะครับแผงกองกลางพี่เป้าขอจับคู่กันระหว่างนิวชัมพิยดลชัมรัศมี ที่นัดนี้ได้สวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมด้วยจับคู่กับวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญแนวรุกทางด้านขวาก็จะเป็นสุพนัทเหมือนตา ด้านซ้ายก็จะเป็นอนันต์ยอดสังวานนะครับตรงกลางก็จะเป็นเอกนิษฐ์ปัญญาที่ตอนนี้เหมือนเป็นพี่ใหญ่ในแผงเกมรุก ทั้งประสบการณ์การค้าแข้งต่างแดนและกับทีมชาติ ที่ติดมาตั้งแต่อายุยังน้อยส่วนหน้าเป้าก็จะเป็นธีรศักดิ์เผยพิมายจากการท่าเรือ FC นะครับลองให้โอกาสเป็นตัวจริงบ้างเพราะในสโมสรธีรศักดิ์ก็จะลงมาเป็นตัวสำรองที่สามารถยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำนะครับถ้าได้ลงเป็นตัวจริงในนัดนี้ผลงานจะเป็นอย่างไรก็ต้องลองดูกัน นะครับและนี่คือการคาดเดาความคิดของโค้ชมาซาทาดะอิชิ ว่าจะจัดผู้เล่น 11 คนแรกอย่างไร ถ้าเป็นแบบของพี่เป้าก็แปลว่าพี่เป้าเก่งมากสวัสดีครับ
ถ้าคุณชอบบอลไทยอย่าลืมดูบ้าบอลไทย